สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารื้อรถเก๋งนะครับ มีหนูเข้าไปทำรังนะครับ ในคอนโซล ตรงระหว่างฝากระโปรงหน้ากับกระจกด้านหน้ารถนะครับ ผมจะต้องรื้อเปลือกออกครับ เพื่อเอาขยะที่หนูได้ลากมาไว้ข้างในครับ ก็หาสลักนะครับ กดสลักปลดสลักออกนะครับ อยู่ด้านใต้ของเปลือกนะครับ อันนี้ผมก็ขันน็อตนะครับ อันนี้เป็นจุดยึดน็อตตรงหัวมุม ก็ต้องถอดน็อตออกมาครับ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ปลดสลัก ลูกยาง ดึงยางออกมานะครับ อันนี้น่าเป็นยางกันกระแทกครับ ลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราบีบนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกมันก็จะหลุดนะครับ ดึงออกมาแล้วครับ ดึงเปลือกด้านขวาออกมาแล้ว แล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี้เอาหมุดตรงเปลือกออกก่อนนะครับ ดึงออกมา แล้วก็พยายามปลดสลักที่อยู่ด้านข้างล่างครับ มันจะมีสลัก แต่ก็ยังติดก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับ ต้องเอาที่ปัดน้ำฝนออกก่อน แงะฝาครอบน็อตที่ปัดน้ำฝนออกก่อนนะครับ ผมใช้เกียงนะครับ แล้วก็แงะออก แงะฝาฝาครอบออก อีกข้างหนึ่งก็แงะด้วยนะครับ แงะทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตที่ยึดก้านปัดน้ำฝนกับตัวถังรถนะครับ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะคลายน็อตออก ขันไปสักสี่ห้ารอบครับ แล้วก็ค่อยใช้มือหมุนน็อตออกมา แล้วก็ดึงก้าน ออกมาครับ ดึงก้านที่ปัดน้ำฝนออกมา แล้วก็ขันน็อตอีกตัวครับ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขันคลายน็อตออก ก็หมุนน็อตออกมาครับ แล้วก็ดึงก้านที่ปัดน้ำฝนออกมาครับ แล้วก็ทีนี้ก็เอาเปลือกออกครับ ขยับเปลือกมา จะเห็นว่ามีเศษขยะเต็มเลยนะครับ หนู คาบมาจากไหนไม่รู้ครับ เต็มเลยครับ มีเชือก มีใบไม้ แล้วก็มีขี้ด้วยครับ สันนิษฐานว่าเขาน่าจะอยู่ในนี้ครับ เป็นรังเขาครับ กินขี้ปี้นอนในนี้เลยครับ เต็มเลยครับ รถจอดนานก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ผมต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดออกครับ ดูดให้เกลี้ยงเลยครับเนี่ย ไม่งั้นระบบระบบแอร์ มันจะมีกลิ่นนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบเปลือกนะครับ เรามาดูสลักก่อนครับ มีสลัก หนึ่งจุดสอง จุด สามจุด ก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ตรงสลัก แล้วก็ตรง หัวหัวน็อต ของ ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้ว มันจะมีสลักตรงรูนะครับ แล้วก็มีเดือยต้องใส่ให้ลงรูนะครับ เพราะมันจะได้พอดีเป๊ะ รูน็อตก็ต้องให้ตรง น็อตนี้ผม ดึงออกมามันเสียแล้วครับก็เลยต้องเปลี่ยนน็อตเป็นน็อต อะไหล่ครับ มาใส่แทน แล้วก็ใส่ที่ครอบ น้ำมันเบรกครับ มีสลักห้าจุดนะครับ ก็ใส่ให้ตรง เสียบเข้าไปแล้วก็ ง้างเส้นยางออกมาหน่อยนึงครับเพื่อจะได้ใส่ ลงล็อก แล้วก็ใส่ หมุดยางไปเหมือนเดิม แล้วก็ใส่เปลือกอีกอันนึงครับอันที่สอง อันนี้ก็มีสลักเหมือนกันนะครับดูสลักด้วย สองจุด สามจุด สี่จุดมีสลักสี่จุดนะครับมีสี่รูครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่รู แล้วก็มีรูน็อตต้องใส่ให้ตรงด้วยนะครับ แล้วก็รูอันนี้เป็นสลักที่ประกบกับเปลือกอีกแผ่นแผ่นแรกครับ เพื่อให้สนิท จากนั้นก็วางลงไปนะครับให้ลงล็อก ขอบกระจกก็ เรียบชิดติดกันแล้วก็ประกบเปลือก ตรงล็อกชั้นนี้ล็อกแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองติดกันนะครับมันจะเหลื่อมนิดนึงครับก็ มันต้องมีตรงไหนที่มันเพเยอครับก็กดให้มันลงล็อกแล้วก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกยางนะครับ มีรูนะครับเนี่ยก็ใส่ไปตามรูเลยครับเส้นเส้นยางที่กันกระแทกเนี่ยครับ กดลงไปตรงๆก็ลงล็อกลงล็อกอัตโนมัติเลยครับ จากนั้นก็ใส่ที่ปัดน้ำฝนนะครับการปัดน้ำฝนใส่ลงไป แล้วก็กดตรงหัวที่ปัดน้ำฝนหัวก้านหน่อยนะครับเพื่อให้ใส่ ให้ลง ล็อกพอดีครับต้องกัดต้องกด ตรงหัวก้านหน่อยแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้ตึงมือหมุนด้วยมือให้ตึงมือก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ประแจขัน ขันตามเข็มนาฬิกาครับ เป็นการขันให้แน่นครับ อีกอันหนึ่งก็ใส่ด้วยครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบครับฝาครอบนี่ก็ใส่ลงไปตรงๆเลยครับ แล้วก็กดลงไป ถ้าไม่ลงก็ขยับหน่อยขยับนิดนึง มันเป็นเพียงแค่ฝาครอบครับ ไม่ไม่ได้เป็นเกลียวแค่ฝาครอบกดลงไป เสร็จแล้วนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ